สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะ มีเช้า เช้าที่สดใสนะครับ เช้าเช้าหน้าแรงเดือนมีนานะครับ กลางเดือนมีนา คือผมจะมาพูดให้ฟังว่า นะ หลายคนก็ การันตีกันว่า เห็ดโคนน้อยชอบโดดกิน เห็ดนู่นเห็ดนี่เห็ดนั่นนะครับผมก็ยัง ยืนยันอยู่เหมือนเดิมแหละครับว่ามันโดดกินไม่ได้นะครับ เขาก็ไม่เชื่อ เขาก็มาถามแต่ว่าทำยังไงจะไม่ให้มันโดดกิน ผมก็บอกไปว่า มันไม่ได้โดดกินแค่คุณดูแลอุณหภูมิไม่ถูก คุณใช้อุณหภูมิในการเลี้ยงการบ่มไม่ถูกเขาก็ไม่เชื่อกันนะครับ เขาก็ถามอยู่อย่างนั้นแหละแล้วก็มีมาอยู่เรื่อยๆนะครับ มันโดดกินหมดเลย ผมก็โอ๊ยรู้ทำยังไงฮะแต่ก่อนผมก็ทำ ลงสองคลิปไปแล้วก็ยังเข้ามาถามเลยว่าทำไงทำยังไงไม่ให้มันโดดกินมันไม่ได้โดดกินนะครับเนี่ยครับ อ่ะ แค่ผมอยากจะมายืนยันนะความ คิดของผมนะครับ ยืนยันว่ามันโดดกินกันไม่ได้นะครับ มันไม่สามารถโดดกินได้แต่ว่ามันสามารถเกิดได้ใน ในวัสดุหรือว่าอุณหภูมิที่คุณเลี้ยงนะครับ เนี่ยผมทำห่างกันเนี่ยครับนะครับ ไม่ได้ยกมานะครับมันอยู่ตรงนี้แหละครับเนี่ย นี่โรงเห็ดโคนน้อยนะครับ อันนี้เห็ดโคนน้อยก็ จะรื้อวันนี้นะครับนะ เนี่ย โรงเห็ดโคนน้อยจะรื้อวันนี้นะครับ อีโรงโรงนั้น เมื่อวานได้แปดโลนะครับวันก่อนได้หกโลนะครับ อ่า สามสิบ มัดนะครับสามสิบมัด สามสิบมัดเก็บสองวันนะครับ ได้สิบกว่าโลนะครับ ว่าเมื่อวานไปขายตลาด เย็นขูดไปขายไปนะครับไปลองตลาดใหม่ ขูดไม่ทันนะครับ กลับมานั่งขูดที่บ้านอีกโลกว่าๆนะครับ อ่ะเข้าเรื่องกันเลยนะครับอันนี้โรงเห็ดโคนน้อยนะครับโรงที่ ถ่ายทำเสมอๆนะครับโรงโรงที่ เล็กมาตรฐานนะครับ บรรจุยี่สิบสี่ก้อนได้นะครับ เนี่ยฮะ อันนี้คือเห็ดฟางนะครับจะจะให้ดูเห็ดฟางนะครับ คือหลายคนก็ ว่าทำไมมัน มันโดดกินโดดกินแบบนี้ครับมันติดกันเนี่ยมันห่างแค่นี้นะครับเนี่ยครับทางเดินนะครับ มัน อ่าจะพูดยังไงดี อ่า จะให้ดูก่อนเนี่ยครับ ไอ้ดอกเก่าดอกแก่ผมก็เอามาพาดไว้ฮะ ผมไม่อยากให้มันโดดสูงนะครับผมก็เลยเอามาพาดไว้ให้มันขึ้นไปเลยมันไม่ต้องโดดนะครับเนี่ยมันอยู่อย่างเงี้ยมันไม่ต้องโดดนะครับ อ่าผมไม่อยากให้มันโดดนะครับอ่าวันนี้ อ๋อโน่นนะครับ เห็ดฟางไปร้อยบานแล้วฮะ ออกไม่เยอะ มันเป็นสูตร สูตรใหม่ ฮะเพราะวิธีสูตรใหม่มันก็เลยอาจจะ วันนั้นอากาศร้อนมากลืมเปิดนะครับดอกเล็กฟอตายหมดนะครับ นะ เนี่ยในโรงนี้นะครับ ไม่ต้องมืดนะครับ เห็ดฟางไม่ชอบมืดนะครับถ้ามืดแล้ว ดอกจะขาวเผือกเลยนะครับ เอาใสๆหน่อยก็ได้นะครับดอกจะงาม เนี่ยถุงเห็ดโคนน้อย ที่เปิดออกทำเองจากฟางแล้วมันก็หมด ผมก็มาทิ้งไว้ในนี้นะครับ มันก็เกิดในถุงของมันนี่นะครับอยู่ใต้นี้นะครับมันอยู่ใต้นี้เลยนะครับ จะให้มันโดดขึ้นเลยนะแต่มันไม่ยอมโดดนะฮะนี่เห็ดฟางนะครับเนี่ย นี่เห็ดฟางนะครับนี่เห็ดฟางนะครับ นี่เห็ดฟางนะครับมันไม่โดดนะครับ เนี่ย เห็ดฟางทั้งนั้นเลยครับ ฮะไม่มีเห็ดโคนน้อยขึ้นเลยนะครับ เพราะอะไรถึงไม่มีเห็ดโคนน้อยขึ้นนะเพราะอุณหภูมิที่เราเลี้ยงน่ะ มันไม่สูงนะครับมันต้องชื้น พออุ่นๆนะฮะสามสิบ สามสิบสามเอ็ดประมาณแถวนี้นะครับ เพราะเราเลี้ยงอุณหภูมิที่ถูกต้องนะครับไม่ใช่ว่ามันโดดกินนะครับ นี่ฮะไข่เล็กไข่น้อยก็กำลังจะเกิดนะครับนะฮะ ฮะภาพอาจจะเร็วๆหน่อยนะครับบางก้อนก็เกิดแล้ว บางก้อนก็ดอกโตแล้ว นะครับบางก้อนก็ยังเพิ่งเป็นไข่เล็กๆนะครับดูข้างล่างกัน นะครับ มันไม่ดกหรอกครับ เพราะว่า สองก้อนเชื้อ สองก้อนเชื้อพอดีผมใส่ได้ห้าก้อน มัดฟางนู่นครับ มันไม่ดกหรอกเพราะผมใส่น้อยแค่ผมทดลองว่ามันจะขึ้นไหม อ่ะแค่ลองว่าเห็ดโคนน้อยมันจะโดดไหมแค่นั้นเองนะครับแล้วจะทำลงคลิปให้ดูกันนี่แหละครับว่ามันไม่ได้โดดนะครับ อ่าเปิดฝั่งนี้ก่อน แค่คุณดูแลอุณหภูมินะครับ บ่มเชื้อไม่เกินสามสิบแปด หรือเต็มที่ก็สี่สิบนะครับ ถ้าบ่มเชื้อแรงมันก็บ่มเชื้ออุณหภูมิสูงมันก็ ตัดใยสี่วันนั่นแหละครับ ตอนนี้ใยไม่เดินนะครับไม่มีใยเดินนะครับ ไม่มีใยเดิน ของผมผมก็แปลกผมทำสูตรใหม่ผมไม่ชอบมีใยนะใยไม่มีนะครับ นะฮะ เนี่ย ก้อนนี้ขึ้นก่อนเพื่อนแต่ว่า ดอกเล็กเยอะมาก แต่ว่า ผม ลืม เปิดระบายวันหนึ่ง ฮะอุณหภูมิสูงมากตายฝ่อหมดนะครับ นะครับ ไม่เยอะแต่ว่า มันก็ไม่มีคนน้อยแค่ให้ว่ามันไม่มีคนน้อยแต่มันมีเห็ดฟางนะครับ อ่ะเนี่ยตุ่มเล็กตุ่มน้อยกำลังเกิดนะครับ นะฮะ เปิดเลยก็ได้นะครับเนี่ยฮะ เดี๋ยวเปิดไปทางนู้นก่อน ฮะเช้ามาไม่เป็นไรเพราะอุณหภูมิข้างนอกข้างในมันเท่าๆกันเราสามารถเปิดได้นะครับ แต่สายแล้วอย่าเปิดนะครับอุณหภูมิจะตัดกัน เห็ดจะ ปึ๊บปั๊บทันทีเลยนะครับ ช่อนั้นก็พอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมจะเด็ดดอกนี้ก่อน ไม่ได้ว่าบอกว่าไม่ได้บอกว่ามันออกเยอะออกน้อยนะครับบอกว่าแค่จะบอกว่ามันโดดกินกันไม่ได้นะครับนี่ฮะก้อนคนน้อยนะครับ เนาะเกิดข้างในถุงอยู่เนี่ยมันไม่ยอมโดดนะครับ เนี่ยก้อนที่เป็นราฮะ เป็นราเขียวฮะ ก็มาทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ นี้ดอกที่เก็บมาไม่ไม่อยากให้มันโดดก็เลยเอามาพาดไว้นะ เลยมาพาดไว้เฉยนะครับ ว่าเผื่อว่ามันจะเดินง่ายๆมันไม่ต้องโดดนะครับมันอาจจะสูงหน่อยมันก็ไม่โดดนะครับ เดี๋ยวผมเก็บดอกนี้ก่อน เนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยครับเนี่ยฮะถุงโคนน้อยยังอยู่นะครับ หรือว่ามันออกจากถุงไม่ได้เลยโดดไม่ได้นะครับอ่า มีไม่กี่ดอกเพราะว่า มันเหมือนมันโดนความร้อนตายไป ชุดหนึ่ง นี่แหละครับแค่อุณหภูมิมัน สูงขึ้นหน่อยเดียวคือผลัดเปลี่ยนอุณหภูมิเปลี่ยนหน่อยเดียวเนี่ย แค่ไม่กี่องศาเนี่ย มันก็สามารถตายได้เลยนะครับดอกเล็กดอกน้อย อ่า นะครับ หลายคนไม่กล้าทำนะครับบางฟาร์มท่านก็บอกว่าต้องทำห่างกันอย่างน้อยสิบเมตรอ่ายี่สิบเมตรหรือว่า อย่าทำใกล้กันเลย โคนน้อยโดดกินหมดนะอย่างเพื่อนผมก็บอกว่า อ่าแม่งโดดกินแม้กระทั่งเห็ดนางฟ้า โอ้มันไม่รู้ว่ามันอ่าศรัทธา ศาสนาอะไรนะครับ มันเชื่อไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะหลอกให้มันขายนานะครับ มันหูเบาเหลือเกิน ต้องทำด้วยตัวเอง แล้วจะรู้ว่าเนี่ยครับ เนี่ยฮะเห็ด เห็ดฟางนะครับไม่ใช่เห็ดโคนนะครับ เห็ดฟาง นะครับ มันก็เป็นเห็ดฟางนะครับไม่มีเห็ดโคนน้อยนะครับเพราะว่าเราอย่า อุณหภูมิเนี่ยอย่าเกินสามสิบสองเลยนะครับอย่าเกินเลยถ้าเกินเมื่อไหร่ เกินสักวันหนึ่งปุ๊บหรือว่าเกินสักตอนบ่มเชื้อนะครับเกินตอนบ่มเชื้อน่ะ ถ้าอุณหภูมิเกิน สามสิบแปด ตกไปสี่สิบเมื่อไหร่เชื้อโคนน้อยมันก็จะเกิดนะครับ ถ้าอุณหภูมิมันเกินเมื่อไหร่เชื้อเห็ดโคนน้อยมันก็จะจะจะเกิดอ่ะ นะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับสปอร์ไม่สปอร์แล้วนะครับเกี่ยวกับอุณหภูมิเลยนะครับ เกี่ยวกับอุณหภูมิเลยบางคนโอ้โหทำเอาเชื้อซื้อเชื้อเห็ด โคนน้อยมาได้กินเห็ดเอ่อเอ่อซื้อเชื้อเห็ดฟางมาได้กินเห็ดโคนน้อย ทั้งหมดเลยทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะเขาเขาหลอกเขาเอาเชื้อผิดมาให้ ก็เข้าใจกันไปทางนู้นเลยนะครับ เข้าใจกันไปทั่วไปหมดเลย ก็คือความไม่เข้าใจในเรื่องอุณหภูมิในการเลี้ยงมันนะครับถ้าเราทำความเข้าใจในอุณหภูมิในการเลี้ยง อ่าคนน้อย ฮะคนน้อยต้องเลี้ยงกี่ ต้องบ่มกี่นะคนน้อยต้องบ่ม สี่สิบขึ้นเลยนะครับสี่สิบห้าสิบเลยคุณเอาเป็นว่าคุณปิดโรงสนิท คุณปิดโรงเรือนมันสนิทคุณไม่ต้องมายุ่งกับมันเลยว่า มันจะร้อนจะเย็นจะหนาวนะครับให้ปิดสนิทไปเลยนะครับ ให้ปิดเป็นสนิทไปเลยภายในสี่วันเนี่ยปิดไม่ต้องดูแลไม่ต้องไปใส่ใจมันเลยนะครับเอา ผ้ายางคลุมเสร็จหนีบเทปหนีบแปะ กิ๊บให้ดีหรือว่าแปะเทปกาวแปะอะไรเลยนะครับ ทับตีนทับอะไรให้ดีฮะ ห้ามอากาศถ่ายเทเลยเนี่ยใยจะเดินไวนะครับ ใยจะเดินไวมากนะครับ ใยจะเดินไวมาก แล้วพอหลังตัดใยเนี่ย จะเกินสามสิบห้านะครับ ไม่ต่ำกว่าสามสิบสามนะครับ ถ้าต่ำกว่านั้นเดี๋ยวเชื้อตายมันชื้นเกินไปนะครับเชื้อมันจะ เชื้อมันจะตายนะครับเชื้อเชื้อมันจะเน่านะครับ มันจะไม่ค่อยออกนะครับจะออกน้อย บางทีออกแต่เป็นดอกเข็มนะครับเพราะว่ามันเกิดจากฟางนะครับเชื้อมันตายหมดมันเหลือแต่ อ่ามันเหลือ เชื้อมันตายหมดมันเป็นอาหารทีนี้มันก็เกิดจากฟางแล้วนะครับ จะเป็นดอกเข็มนะครับ เนี่ยครับ ผมให้ดูนะครับ เนี่ยโรงติดกันอย่างนี้เลยครับ ไม่ไม่ต้องห่างเป็นสิบเมตรยี่สิบเมตรหรอกนะครับ ดูแลอุณหภูมิตามที่ผมแนะนำเนี่ยนะครับ บ่มเชื้อไม่เกินสามสิบแปดนะเลี้ยงไม่เกินสามสิบสองฮะ สามสิบสองคือให้เต็มที่แล้ว ไม่บวกลบไม่ไม่บวกละ นะยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดได้ยี่สิบห้าได้นะครับถ้าอุณหภูมิเย็นเลยนะครับ อุณหภูมิเย็นแต่ว่าไม่ใช่เย็นแบบว่า อ่าไม่ใช่เย็นแบบว่าไม่มีร้อนนะครับ คือในก้อนน่ะมันเย็น แต่ภายนอกอ่ะอุณหภูมิมัน ภายนอกมันสูงหน่อยหนึ่งสามสิบสองสามสิบสามสองได้นะครับ อุณหภูมิอย่างนั้นมันได้ แต่ว่าในก้อนมันจะเย็นมันจะไม่ค่อยร้อนนะครับถ้ามันร้อนเมื่อไหร่ใยมันก็เดินต่อนะครับ อย่าถ้าร้อนขึ้นสูงมากก็คนน้อยนะครับได้กินคนน้อยนะครับ แค่ผมจะให้ดูนะครับว่ามันคนเข้าใจผิดหลายๆคนนะครับว่าคนน้อย ว่าคนน้อยโดดกินเห็ดอื่นนะครับ มันไม่โดดนะครับ ผมลงหลายคลิปแล้วก็ก็ยังถามอยู่นะครับ คือเรื่องอุณหภูมิคุณต้องดูแลให้ดีนะครับ เนี่ยออกมาเยอะหรอก แต่เก็บไม่หมดนะครับ อาจจะได้สักโลนึงนะ ใส่เชื้อน้อยนะครับ แต่ยังไงมันก็ได้เก็บแต่ว่าจะทำให้ดูว่ามันไม่ได้โดดกินนะครับเนี่ยห่างกันแค่นี้นะครับจำไว้นะครับ ว่ามันโดดกินกันไม่ได้แต่อุณหภูมิคุณต้องจำเรื่องอุณหภูมิให้ดีนะครับ ต้องจำเรื่องอุณหภูมิให้ดีถ้าอุณหภูมิ มันของใครของมันนะครับ อุณหภูมิของใครของมันทำไม ทำไมเอ่อ โคนน้อยเขาถึงบอกว่ามันโดดกินเห็ดฟางนะครับเพราะว่าในเห็ดฟางเนี่ย มันก็ใช้เพาะวัสดุด้วยฟางฮะเห็ดโคนน้อยมันเกิดจากฟางได้เห็ดโคนน้อยเกิดจากเปลือกเปลือกถั่ว ถั่วเหลืองถั่วเขียวที่เขาผสมเข้าไปใน ในเชื้อขยายเห็ดโคนนะครับ มันก็เกิดได้นะครับ ถ้าอุณหภูมิสูงถ้าคุณอุณหภูมิไม่สูง มากเนี่ยมันจะไม่เกิดเลยนะครับยังไงมันก็ไม่เกิดอย่างมากก็เป็นเห็ดขี้ควายเกิดนะครับ เห็ดขี้ควายก็ช่างมันปล่อยมันไปบางคนก็เรียกลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยครับปล่อยมันไปครับ เดี๋ยวมันแห้งตายพอตัวนั้นมันตายหมด พอตัวนั้นมันตายมันลาหมดเดี๋ยวเห็ดฟางก็จะเกิดนะครับ ใจเย็นหน่อยหนึ่งเพราะว่าประมาณ เจ็ดแปด วันนะครับความโตเต็มที่ของมันถึงจะได้เก็บนะครับ เห็ดฟางจะโตช้าหมดไวนะครับ อ่าเทปนี้ แค่นี้นะครับ แค่มาการันตีว่ามัน ไม่โดดกินแน่นอนนะครับ อย่างที่เห็นนะครับนี่ฮะลงเห็ดโคนน้อยในชุมชนเห็ดโคนน้อยเลยครับ อ่า เป็นแกะขาวอยู่ในในแกะดำเลยเนี่ยนะครับ อ่า ในฝูงแกะดำเลยนะครับ แกะขาวตัวเดียวนะครับ ครับ ขอบคุณที่ติดตามพิจารณาดูนะครับ เพื่อจะได้กินเห็ดฟางมั่งนะครับ ชาวบ้านชาวบ้านนะครับ ฟาร์มใหญ่อย่าซีเรียสด้วยนะครับ ฮะคุยกับชาวบ้าน ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ